สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ฉาวทั่วโลกแน่ ยื่นสถานทูตสหรัฐจี้ใช้กฎหมายแมกนิสกีคว่ำบาตรผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชนในไทย โดยเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 29 มีนาคม ปี 2564 พรรควิรากลุ่มนักศึกษาผู้เคลื่อนไหวทางการเมือง นำโดย บอลชนินวงศรีเดินทางเข้ายื่นจดหมายถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย มีการอ่านเนื้อหาในจดหมายเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ระบุถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย การสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่รัฐ และการใช้ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 ในประเทศไทย เพื่อให้ทางสหรัฐอเมริกาดำเนินการตามกฎหมายแมกนิสกี ทำการระงับธุรกรรมต่างๆ ของผู้กระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชน กับทางสหรัฐอเมริกา เป็นรายบุคคล เพื่อเป็นการตอบโต้ ดังที่เคยบังคับใช้ กับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์และพวก ชนินกล่าวว่าอยากให้ทางสหรัฐอเมริกาช่วยเป็นกระบอกเสียง ช่วยเป็นหูเป็นตา ให้กับประชาชนในฐานะเพื่อนมนุษย์ สนับสนุนเรื่องการรับประกันสิทธิมนุษยชนให้กับประชาชนชาวไทย ด้านปอกกี้ภวัต หิรัญพล ที่เดินทางมาร่วมสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ได้มีการเรียกร้องถึงการกระทำของรัฐบาลไทย ที่ได้ให้การสนับสนุนรัฐบาลพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ถือเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่อ้างตัวกระทำรัฐประหารและทำการเข่นฆ่า สังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์ในประเทศเมียนมาภวัตเผยว่าอยากขอให้ทางสหรัฐอเมริกาใช้มติคว่ำบาตร บอยคอต ระงับวีซ่าบุคคล หรือกลุ่มบุคคล อันรวมถึงหน่วยงานรัฐบาลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจการของรัฐบาลไทย ที่ให้การสนับสนุนการทำรัฐประหารดังกล่าวโดยทันที โดยสำหรับจดหมายเปิดผนึกถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย มีเนื้อหาว่าเรียนสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เรื่องขอให้สหรัฐอเมริกาใช้กฎหมาย Magnitsky Act กับเผด็จการทรราชไทย เนื่องด้วยสถานการณ์ทางการเมืองของประเทศไทย หลังจากการรัฐประหารปีพ.ศ. 2557 ประชาชนเกิดความไม่พอใจในรัฐบาลชุดนี้เนื่องจากรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมาจากคณะรัฐประหารซึ่งผู้ที่ก่อการรัฐประหารหรือก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ในปัจจุบัน รัฐบาลและพวกพ้องยังคงดำเนินการบริหารประเทศ ด้วยการแทรกแซงกระบวนการประชาธิปไตย โดยใช้การเลือกตั้งมาเป็นฉากหน้าหลอกลวงชาวโลก ประชาชนชาวไทย ผู้ศรัทธาในการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย มีความหวังเป็นอย่างยิ่ง หลังจากการผ่านกฎหมาย Magnitsky Act ในหลายประเทศเช่น ประเทศสมาชิกในสหภาพยุโรป และประเทศสหรัฐอเมริกา โดย Magnitsky Act เป็นกฎหมายที่จะให้ผู้กดขี่ประชาชนเพื่อนร่วมชาติของตนเองต้องรับผิดชอบ เนื่องด้วยตำแหน่งและอำนาจของพวกเขาทำให้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ไม่สามารถเอาผิดพวกเขาในดินแดนของเขาได้ กระบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยถูกปราบปรามอย่างหนัก โดยรัฐบาลไม่คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน มีการยิงกระสุนยาง ใส่นักเรียนนักศึกษาและประชาชน รวมไปถึงนักข่าวที่มารายงานสถานการณ์ ยิ่งไปกว่านั้นรัฐบาลได้ใช้กฎหมายที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 116 มาตรา 110 ดำเนินคดีกับประชาชน ผู้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งกฎหมายดังกล่าวเป็นการปิดกั้นเสรีภาพของประชาชนเนื่องจากข้อกฎหมายดังกล่าวมีอัตราโทษที่ค่อนข้างสูง มีการตีความที่คลุมเครือและกว้างขวางมากเกินไป โดยเฉพาะการบังคับใช้ที่ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเต็มที่ ในฐานะประชาชนชาวไทย ผู้ศรัทธาในประชาธิปไตย จึงมาเรียนสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย พร้อมกับเอกสารหลักฐานต่างๆ รายชื่อผู้ที่แจ้งมาตรา 112 รายชื่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุม เพื่อให้ดำเนินทางกฎหมาย Magnitsky Act ระงับวีซ่า ระงับการทำธุรกรรม และอายัดทรัพย์สินในประเทศสหรัฐอเมริกา กับผู้ที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน กดขี่ข่มเหงเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อให้สิทธิเสรีภาพและยุติธรรม ได้บังเกิดแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ด้วยความเคารพอย่างสูง งานนี้ฉาวทั่วโลก กลุ่มวีโวร้อง UN กรณีจับกุมไม่ชอบด้วยกฎหมาย พร้อมตั้งข้อหาหนัก อั้งยี่ซ่องโจร โฆษกวีโวนำทีมสมาชิกเข้าร้องเรียน UN กรณีการจับกุมนักเคลื่อนไหวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย พร้อมตั้งข้อหาหนัก อั้งยี่ซ่องโจร หวังรัฐไทย คำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการลงทุนของต่างชาติ โดยการหยุดละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยเมื่อเวลา 14:30 น.สมาชิกกลุ่ม V Volunteer หรือ VIVO นำโดย รัฐภูมิเลิศไพจิตรหรือเติร์ดโฆษก VIVO พร้อมสมาชิกกลุ่มประมาณ 30 คน ได้เดินทางไปยังองค์กรสหประชาชาติหรือ UN เพื่อยื่นหนังสือและพูดคุยกับบุคลากรในองค์การสหประชาชาติ เกี่ยวกับกฎหมายที่มีจุดประสงค์เพื่อปิดปากผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง รวมทั้งยืนยันว่าสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกสามารถทำได้ และเป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติ โดยกรณีนี้สืบเนื่องจากการเข้าจับกุมโตโต้ปิยรัตน์จงเทพ และสมาชิกกลุ่มวีโวบริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ย่านรัชโยธิน เมื่อวันที่ 6 มีนาคม ปี 2564 ในช่วงเวลาเดียวกับที่มีการนัดชุมนุม บริเวณด้านหน้าศาลอาญารัชดาของกลุ่มลีเดม โดยในครั้งนั้นทั้งหมดถูกตั้งข้อกล่าวหาหนักตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 209 และ 210 หรือข้อหาอ้างยี่และซ่องโจร ซึ่งปิยรัตน์เป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัว โดยรัฐภูมิเปิดเผยว่าวันนี้ต้องการเข้ามาสื่อสารกับ UN เพื่อให้เห็นถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ทั้งการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ กระบวนการอยุติธรรมที่เกิดขึ้น และการจับกุมนักเคลื่อนไหวทางการเมือง พร้อมปิดกั้นสิทธิการประกันตัว ทั้งที่ยังไม่มีคำพิพากษาว่าพวกเขาได้กระทำผิดจริงหรือไม่ ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ขัดกับหลักการสากล ในส่วนของรัฐบาลไทย รัฐภูมิได้แสดงความเห็นถึงด้วยว่าทุกการกระทำของรัฐบาลที่ผ่านมา และที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต เป็นสิ่งที่นานาอารยประเทศต่างจับตาดูอยู่ และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของต่างประเทศ การที่รัฐไทยเป็นรัฐเผด็จการส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจเข้ามาลงทุนของต่างชาติ ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งอีกหลากหลายปัญหาในอนาคตต้องเข้าใจว่าประเทศไทยไม่ใช่โลกทั้งใบ โลกมันมีเป็นร้อยประเทศ ดังนั้นการเชื่อมความสัมพันธ์กัน การค้าขายลงทุนระหว่างกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่คนเป็นผู้นำควรมีวิสัยทัศน์ มองเห็นเรื่องเหล่านี้ รัฐภูมิกล่าว จากนั้นก็ได้มีการอ่านแถลงการณ์เรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม โดยมีรายละเอียดดังนี้ เสรีภาพในการแสดงออกเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอันพึงมีของประชาชนทุกคน โดยไม่แบ่งแยกหรือยกเว้น เป็นสิทธิที่องค์การสหประชาชาติหรือ UN ได้ให้การรับรองไว้ว่าสามารถกระทำได้โดยสุจริต ซึ่งประเทศไทยเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติลำดับที่ 55 และดำเนินการภายใต้กรอบกติกามาตลอดระยะเวลาที่เป็นสมาชิกมากกว่า 75 ปีแล้ว การแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพนั้นไม่เพียงแต่เกิดขึ้นภายในประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติเท่านั้น หากแต่เป็นปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน อีกทั้งรัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศของไทย ก็ยังได้บัญญัติไว้อย่างชัดเจน ไม่มีกฎหมายหรือหลักอื่นใดจะมาหักล้างได้ แต่ที่ผ่านมามีประชาชนผู้ซึ่งออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตย ตามหลักการดังกล่าวข้างต้น ได้ถูกดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรม กฎหมายซึ่งลิดรอนสิทธิและปิดกั้นการแสดงออก ซึ่งเสรีภาพเป็นจำนวนมาก รวมถึงปิยรัตน์จงเทพ และสมาชิกกลุ่มวีวอลันเทียร์ จากเหตุการณ์เข้าจับกุมปิยรัตน์จงเทพ สมาชิกกลุ่มวีวอลันเทียร์และประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่มาร่วมแสดงออกถึงเจตจำนงทางการเมืองของตนในวันที่ 6 มีนาคม ปี 2564 นำมาซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริง ตามมาตรา 209 210 ซึ่งเป็นกฎหมายที่ล้าหลัง และเป็นข้อกล่าวหาที่มีโทษรุนแรง เทียบเท่ากับผู้ก่อการร้าย ทั้งที่จริงแล้ว พวกเขาออกไปเรียกร้องตามสิทธิอันพึงมีของตนเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Voice TV ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี